บัดนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ของข้าพเจ้าใน Sirirot ตั้งไอซับ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุครับ ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ชุมนุมเทวดานะครับ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu.
เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตปสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตาระภิกขโวสมาทหังสุงจิตตังอัตโนอุชุกังมะกังสุสารทีวะ เนตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันติตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปริขังอินทขีรังโอหัจจามะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตมิภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะภควาเอตทะโวจะสิโลกมะนุกัสสามิยัตถกุมาตัสทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทตตะมะนะสาสุทธาวิปสันนะมะนาวิลาพิญโยปัจ จะสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐ สัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะ มัทธขุงทิสาสัพพาภุกาอหุงตัจจสัพพังอภิญญายาวะวคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขากุมากาปิรวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสหสะสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยขานังปายิรุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุลกันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอัตถังสุวเน กาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสัทธามายากุเกนเวเกนวิภูตวิสุโตสหจันทโนกามเสโถจกินนุมันทุนิมันทุจัปปะนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุริยวัชวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัชชกากัมพรัสสตราอาคูปายาคาสหญาภิยมุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหาสยาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิติสุจิติจะมหะจะ จะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุขปาคะมุงสัมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีเตโชวายโยจะตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาทันจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปริโปรักขิตานักขิขตานิโปรักขิตวาอาคูมันทะพะลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิขาริวะอริ t กาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามานุสามนุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูมโนอาคูนะมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมะมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิ วิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเท สัทสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเย สัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุสุพรัมมาปารมโตจปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโรกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยัสสสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิปานินาตระมาหัจจะสารังกัตวานะ เพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสาธุ เดี๋ยวต่อ part สองนะครับ